สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องนาคบัวพาท่านมา กราบนมัสการหลวงพ่อ อินวัดสุนทรประดิษฐ์และหลวงพ่อนรมิตรใน โบสถ์เก่าหรือว่าวิหาร และวันนี้ตอนนี้พาท่านขึ้นมาบนศาลา ซึ่งเคยประดิษฐานสังขารหลวงปู่แขก แล้วก็ได้เกิดมีไฟฟ้าช็อตลัดวงจรทำให้ ไหม้ โต๊ะหมู่บูชาไหม้พรมไหม้ ม่าน ก็ทำให้ มีควันไฟนะไปลมภาพ จิตรกรรมพุทธประวัติ บนศาลา ชั้นที่สองของศาลาวัดสุนทรประดิษฐ์ศาลาใหญ่ ก็ตอนนี้ทางหลวงพ่อไสว ท่านเจ้าวาด ก็ได้ให้ช่างมา ซ่อมแซมทนุบำรุง จากภาพที่ ลมควันดำตอนนี้ก็ ช่างก็ได้มา ทำสีแต่งสีขัดล้างเช็ดถู ทำขึ้นมาใหม่ก็เป็นภาพปกติเหมือนเดิม ตามที่ ได้สร้างไว้ตั้งแต่แรกนะครับศาลา หลังนี้ก็เป็นศาลา สองชั้นศาลาใหญ่สองชั้นของวัดสุนทรประดิษฐ์ ครับพาท่านผู้ชม ดูภาพก่อนนะครับนี่ฮะ ทั้งภาพ พุทธประวัติตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานมีครบหมดเลยครับนี่ฮะ จะเห็นได้ว่าภาพ แต่ละภาพนั้นกลับมาสวยงามดังเดิม หลังจากที่เกิดไฟฟ้า ลัดวงจรช็อตเป็นไฟไหม้ โต๊ะหมู่บูชาพรม แล้วก็ม่าน ใหญ่ม่านเล็ก ตอนนี้ก็ได้ บูรณะสร้างซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ดี ดังเดิมนะครับที่เห็นอยู่นี่ครับ เป็น ฐานโต๊ะหมู่บูชา เวลามีกิจกรรมประชุมสงฆ์กิจกรรมของทางวัดไม่ว่าจะเป็นงานกฐิน งาน มงคล งานบุญงานอะไรใหญ่ๆนะครับ ก็จะใช้ อาสน์ที่เห็นอยู่ด้าน นี้ครับ แล้วก็มีโต๊ะต้อนรับแขกเก้าอี้ นี่ครับ ทั้งศาลานี่ก็จะปูพรมสีแดง กลับมาสภาพดังเดิม ด้วยบารมีของหลวงพ่อไสว ท่านเจ้าวาดนะครับได้ หาช่างมา ซ่อมแซมทนุบำรุงตกแต่ง ครับ ครับก็เชิญชวนญาติโยมพี่น้องที่ดูช่อง YouTube นาคบัวนะครับ มาถึงวัดมาถึงบารกรรมก็เชิญแวะมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่ออินวัดสุนทรประดิษฐ์หลวงพ่อนฤมิตในโบสถ์เก่า ที่กำลัง บูรณะ ซ่อมแซม ส่วนที่ชำรุด ทรุดโทรมลงไปก็ตอนนี้ ที่ โบสถ์เก่าก็กำลังใกล้จะเสร็จแล้วนะครับอีกประมาณเดือนกว่าๆก็เสร็จ ครับตอนนี้พาท่านผู้ชมมา เที่ยวดูจิตรกรรมฝาผนังบนศาลาใหญ่ชั้นสองของวัดสุนทรประดิษฐ์ นะครับที่เห็นอยู่นี่ นี่ครับ สวยงามดังเดิม เหมือนไม่เคย มีเหตุการณ์ ไฟช็อตหรือว่าไฟ ไหม้โต๊ะหมู่บูชาผ้าพรมม่านอะไรต่างๆเหมือนไม่มีเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้นครับเพราะ ช่างได้ ตกแต่ง แก้ไข ขัดสีฉวีวรรณ กลับมาใหม่เหมือนดังเดิม นะครับ ครับที่เห็นอยู่นี่ ก็ ฝากเชิญชวนนะครับพี่น้องที่ดูช่อง YouTube นาคบัว มาแวะ ร่วมทนุบำรุง บริจาคหรือว่าทำบุญกับทางวัดกับทางหลวงพ่อ เจ้าวาด ได้เลยครับ ฝากช่วยเป็นสะพานบุญ แชร์คลิปของวัดสุนทรประดิษฐ์นี้ด้วยนะครับ จะได้เป็นที่รู้จักหรือว่า พี่น้องที่ศรัทธาวัดสุนทรประดิษฐ์ อำเภอบารกรรมนี้หรือว่าศรัทธา หลวงปู่แขกหลวงพ่อสวัยหลวง พ่ออินหลวงพ่อนฤมิต ก็มากราบขอพรได้ เป็นสะพานบุญให้ทางวัดด้วยนะครับ ช่วยแชร์คลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ